ท่อ 3 นิ้วยาว 5 เมตร แถมมา ชุดอุปกรณ์ควบ ข้อต่อปลอกรับแหวนหม้อกรอง ตรงนี้ อุปกรณ์ ประแจ น็อต บล็อกหัวเทียน เมนูการใช้ภาษาอังกฤษ Water Pump คู่มือการใช้ ของช่าง ยี่ห้อโอเมสุ คาบูของญี่ปุ่น ส่วนอุปกรณ์ส่วนควบก็น่าจะผลิต ในไทย WP30 ข้อมูลการใช้ ระยะการส่ง รอบ ข้อมูลทางเทคนิค ของปั๊ม ขนาด 8.5 แรง ส่งไกล 1,000 เมตร หรือ 1 กิโล อันนี้ทางน้ำเข้าท่อ 3 นิ้ว ทางน้ำออกก็ท่อ 3 นิ้ว เราค่อยซื้อ อันนั้นมา ประกอบ ท่อสายยาง ที่จะหย่อนลงไปในบ่อ ความยาวก็แล้วแต่ที่เราต้องการ มี ปั๊มไดอยู่ด้านใน คาบูเขาบอกของญี่ปุ่น Made in Japan คาบู เดี๋ยวเราค่อยไปรีวิว โอกาสหน้าครับ ตอนนี้ยังไม่มีเวลา เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องกลับไปทำงาน